ชวบแฮปแฮป สวัสดีสวีดัตยามเย็นเพื่อนๆ วันนี้มีลูกสนุกมาขายอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
สวัสดีน้องนิวด้วยสถานที่ตั้งเลยไหนฮะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่พีหรือเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพุทธบูชามาเจอพวกเรากันได้ครับพี่
เข้าได้หลายทางกันเนอะอ่ะสะดวกก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันนะครับผม
ใช่
วันนี้บอกเลยว่ามี Honda Jazz นะครับ ปี 2015 มือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆกุญแจ 2 ชุดนะ แล้วก็บุ๊คเซอร์วิสครบด้วยนะครับ นี่ฮะกุญแจ
เป็น engine start เลย
ครับผมเป็นปุ่ม Start นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อ 16 นิ้วนะครับ ไม่ใช่ 15 นะครับ 16 นิ้ว TE 37 สวยๆ เลยนะเพื่อนนะ นี่ยังไม่ได้ลงน้ำยาเคลือบอะไรเลยนะฮะ มาสดๆเลยเพื่อนๆสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวดูฉากนี้ก่อน นี่มันสีรถหรือว่าลูกสนุกหรือยังไงครับเนี่ย นี่น้องนิวทำไมรถมันมีรอยบุบเนี่ยฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับพี่นี่มันเป็นสันประตูครับพี่นี่ตรงอย่างไม้บรรทัดเลย
อ๋อเดี๋ยวขอดูหน้านิดนึง นี่ขนาดยังไม่โดนน้ำยาเรานะ ยังเงาขนาดนี้ โอ้โห ถ้าโดนน้ำยาของพีพีไปเนี่ยบอกเลยว่าเงาตาแตกนะครับ แอบขึ้นรูปขายของนิดนึงแล้วกันนะ น้ำยาเราก็สวยๆเพื่อนๆลองดูก่อน เนี่ยครับ มีหลายแบบมากมายนะ ก็มาเลือกใช้บริการได้นะครับ มาดูแจ๊สต่อครับ ท้ายสวยงามนะ รถมือแรกนะครับ แล้วก็กุญแจ2ดอก บุ๊คเซอร์วิสครบนะฮะ แล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับ ทะเบียนแอบออกหวยไปเนี่ย22 มาดูภายในกันดีกว่าเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เป็น Tiptronic ด้วยนะฮะ แตะปิดเปิดได้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะจ๊ะ นะฮะ เดี๋ยวให้น้องนิวสตาร์ทรถให้ดูครับผม น้องนิวสตาร์ทรถให้พี่ดูนิดหนึ่งฮะ เดี๋ยวใช้เท้าเหยียบหน่อย อ๋อใช้มือฮะ
นี่ครับพี่
เป็นคนสุภาพจังฮะ รถติดชึ่งกุญแจยังถืออยู่เลยนะครับ2ชุดจากศูนย์นะแผงประตูสวยสะอาดนะครับซื้อกระจกปรับข้างไฟฟ้านะฮะ แล้วก็นี่ครับโรบินสันล็อกก็ใช้งานได้นะครับเบาะผ้าเนี่ยสวยสะอาดนะ ลายเดิมๆจากศูนย์เลยนะฮะสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับพรมเนี่ยยันแจ๊สเลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวขอดูนิดนึง เรือนไมล์เท่าไหร่จ้าอ๋อ170,000เศษๆนะฮะ ไม่เยอะไม่เยอะนะครับ ABS นะครับแล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยนะครับ รถถือว่าสวยนะคอนโซลกลางก็เรียบร้อยนะฮะ วันนี้จะมืดนะเดี๋ยวสักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะเครื่องเงียบอ่ะนี่ไฮบริดปะเนี่ย แผงหลังคานะ บังแดดก็ยังสวยสะอาดอยู่ไปฝั่งนู้นสักหน่อยดีกว่า แผงประตูก็สวยสะอาดทุกบานเพื่อนๆนะฮะซอกมุมเดิมมากนะ เนี่ยครับ ABS นะก็เป็น Airbag คู่นะฮะอย่างที่บอกนะเนี่ยนะครับก็สวยงาม นะครับเบาะผ้าก็โอเคนะ เนี่ยครับ สองแถวว่าไงฮะ
แถวสองพี่
แผงประตูก็สวยสะอาดทุกบานนะครับในค่อนข้างเรียบร้อยเบาะผ้าด้านหลังนะครับคนขับกับคนนั่งก็ยังไม่ขาด เบาะนั่งนะครับก็สวยทุกตัวทาที่นี้ได้ไหม แล้วก็มีสปอยเลอร์ให้ด้วย <laughs> วันนี้เล่นมุกไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆนะงานเยอะมากๆเลยครับแล้วก็ขายไปหลายคันในวันนี้เหนื่อยดิพี่พีนะครับโอเคแต่ก็ไม่ลืมมารีวิวให้ FC นะฮะก็ยังสวยสะอาดนะครับตรงนี้ก็ยางอะไหล่ใช่ไหมขอดูสักนิดนึง
ใช่ครับอันนี้ถาดวางของ
ขอสาดวางของก็ยังสวยสะอาดอยู่เนาะ
ใช่
ยางอะไหล่ว่าไงครับ สวยสะอาด แล้วก็เบาะก็พับได้นะครับ อย่างที่รู้กันอยู่ก็คือดึงด้านข้างลงนะฮะแล้วก็พับไปด้านหน้าอย่างนี้นะฮะ
นี่ไง
ชึบตุ๊บ
เรียบร้อยได้พื้นที่เพิ่ม
โอ้โหดูนะครับเพื่อนๆ
ใส่มอเตอร์ไซค์ได้2 คันนะพี่เนี่ย
ใส่เข้าไปทำไมเขาเรียกมอเตอร์ไซค์ทำไมเล่นไปที่ใส่รถป๊อปได้ล่ะก็ยังได้อยู่โอเคนะครับแล้วก็ไฟนะครับสองท้ายนะครับความสว่างเก็บของด้านหลังก็ยังใช้ได้นี่สตาร์ทอยู่จริงไหมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่สตาร์ทอยู่
ผมนึกว่าไฮบริด
เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดูไหม
หาสักนิดนึงสตาร์ทจริงใช่ไหม เออจริงด้วย มาห้องเครื่องเลยน้องนิวนะฮะสักนิดนึงฮะ วันนี้ก็เย็นไปนิดนึงเพื่อนๆต้องขอโทษทีนะฮะงานที่ร้านเยอะจริงๆเพื่อนๆ นะครับแต่ก็มาฝากกันผมบอกเลยว่าปี15นะครับแล้วก็เป็นปุ่ม Start ด้วยกุญแจ2ดอก บุ๊คเซอร์วิสครบนะฮะมาเพราะกันล้อนี่ฮะ16 นิ้วนะครับ TE 37ผมบอกเลยไปถึง 300,000 น้องนิว
ใช่ครับพี่
จุ๋ยแน่นอนนะนี่ฮะ สวยสะอาดนะครับแล้วก็คาหน้านะครับมนงน้ำก็เดิมทั้งตะคงตะเข็บเดิมหมด นะครับซอกมุมเดิมนะ นี่ครับหลังเครื่องนะครับ เดิมหมดนะครับแล้วก็เครื่องที่สะอาดมากๆนะครับเม็ดอาร์คนะเพื่อนๆสีแต้มโรงงานพวกเนี้ยเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะฮะ สวยจริงๆมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากระโปรงสติกเกอร์เดิมๆอยู่อ่ะโอเค โชว์ตัวเท่านี้แล้วกัน ชวบ คันนี้เท่าไหร่ดีน้องนิว
จะไปที่299,000 บาทพอครับพี่299,000
เท่าไหร่นะ
บาทพอครับครับพี่
299 น้องนิวนี่ปี15นะ
ครับผม
แล้วก็เป็นกุญแจ2ชุด
ครับ
ปุ่ม Start
ใช่พี่
นะครับแล้วก็ บุ๊คเซอร์วิสครบ
ครับผม
นะฮะแล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้ด้วย
ใช่ครับพี่
มือเดียวป้ายแดง
ครับผม
ล้อ16 นิ้วเท่าไหร่นะ
299,000 บาทพอพี่
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะฝากน้องนิวด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
เอารถ 1,000
ใช่พี่
นะแล้วก็ผ่อนสบายๆอยู่ประมาณสักเดือนเท่าไหร่อ่ะ 4,000 กว่าบาทเองมั้ง
ใช่ครับพี่
นะครับอยู่ที่ราคาลูกค้าอยู่ที่ดอกเบี้ยด้วยนะครับเดี๋ยวฝาก
ใช่ครับ
FC ไหมสักนิดนึง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามใครที่ยังไม่เป็น FC นะพี่ก็มาเป็น FC เราแล้วก็ตอนนี้ทางเรื่องน้ำยาเราก็มีแถมไปให้ FC ใช้กันบ้างแล้วตอนนี้ก็กำลังมีคนเข้ามารีวิวให้แล้วว่าน้ำยาเราใช้ดี
ขอบคุณมากๆแล้วจะได้รู้ว่าเป็น FC เราเนี่ยนะครับพี่ลูกค้าเราเนี่ยจะได้ของแถมแบบ
ใช่พี่
ล้นหลามรถสวยๆถูกๆแล้วก็
ใช่
ของแถมเต็มด้วยฝากน้องนิวด้วยขอบคุณมากๆนะครับ รถสวยจริงๆนะครับเพื่อนๆ นะครับเขาเรียกว่าแจ๊สลูกสนุกฮะ อย่างกับไฮบริดนะฮะมาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้านะครับ Honda Jazz นะครับปี 2015 นะครับ ออโต้นะฮะแล้วก็เป็นล้อนะครับ16 นิ้ว T37 สวยมากๆเลยนะฮะ299จ้าเพื่อนๆนะครับต้องรีบแล้วครับอย่าช้านะจ๊ะเดี๋ยวจะอด